จ้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า เข้ามาแล้ว3แชร์นะ เข้ามาแล้ว3แชร์ก่อนเลยครับสวัสดีจ้า สวัสดีคุณธารณีนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะ ทักทายกันเข้ามาได้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยนะครับนอยวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย แนวทางรัฐบาลนะครับนะเดี๋ยว สำหรับไลฟ์สดรอบนี้เดี๋ยวเราพูดกันด้วยเรื่อง แนวทางรัฐบาลนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันก่อนครับ สวัสดีคุณอรุณรัตน์นะครับคุณราตรีนะครับคุณทวีพรสวัสดีจ้าอัญญารัตน์วันสวัสดีคุณวันเพ็ญคุณศรีวิไลนะครับทานแล้วค่ะได้อะไรทานจ้าทุกคน ได้อย่างกินนะทางพี่ได้เมียงป่านะครับนะ กินเมียงป่า ยินดีต้อนรับครับคุณสมนึกแนวทางในทุกๆวันในทุกๆงวดนะครับนะ อย่าว่าแต่รัฐบาลเลยครับลาวเมื่อวานก็ยังแตกนะครับใช่ไหม สวัสดีคุณเอคุณราตรีด้วยครับสวัสดีจ้า เมื่อวานนี้นะครับหมัดเดียวแตกนะครับ87ทุกคนนะเกิน คือบางคนก็ตามมาบางคนก็ตามวันเว้นวันบางคนก็ตามทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับเลขหมัดเดียว ตอนนี้นะครับก็เหลือเพียงเลขรัฐบาลหรือตำไทยนะครับท่านใดอยากกินตำไทยมีไหม ใครอยากกินตำไทยมีไหมครับก่อนหน้านี้ผมปล่อยเลขตัวเปิดไปแล้ว ก่อนหน้านี้ผมปล่อยเลขตัวเปิดไปแล้วมีใครทานบ้าง นี่ เลขตัวเปิดมีใครทานบ้างครับก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ปล่อยเลขตัวเปิดไปแล้วไม่รู้ว่ามีใครที่ได้บ้างนะครับนะต่อไปเป็นเลขลับนะครับ อันนี้ผมย้อนหลังให้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเลขลับกันเลย โอเคเนาะ ต่อไปเราไปดูเลขลับกันครับ สวัสดีคุณเตือนใจครับคุณเถาวัน คุณแตงอ่อน คือว่าเขาทาเนาะ <laughs> นะจริงนะถ้าถามผมนะระหว่างเลข8กับเลข9ผมว่าผมชอบเลข9นะแต่ว่าเลข8กับเลข9ความหมายก็ดี ดีพอๆเหมือนกันแหละครับนะ แต่รัฐบาลคนนี้ชอบเลข9มากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขลับกันนะจ๊ะทุกคน ยินดีต้อนรับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน เลขลับรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่ <coughs> สวัสดีคุณปราณีด้วยนะคุณวิภาดาชอบ9ค่ะ19ค่ะชอบมากสวัสดีท่านใดต้องการรับเลขสายด่วนรัฐบาลนะครับตอนนี้เลขสายด่วนรัฐบาลกำลังจะมานะครับตอนนี้เลขสายด่วนรัฐบาลกำลังจะมาท่านใดพร้อมแล้วท่านใดต้องการรับเลขสายด่วนก่อนใครสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วเข้าไปรอได้นะครับสำหรับเลขสายด่วนอันนี้พูดเป็นกันอันนี้บอกกันเองเลยนะครับนะท่าน สำหรับเลขลับรัฐบาลนะครับ เลขลับรัฐบาลประจำงวดวันนี้16 มิถุนายน 2566ครับ สบายดีบ่ลูกหลานสบายดีครับคุณแม่เป็นยังไงเอ่ยไม่ค่อยเห็นเลย คุณทองสุขนะครับอั้นแล้ว เลขตัวไหนครับ เลขตัวเปิดบ่นะครับนะบางที่ก็ต้องมีบ้างนะครับนะสำหรับเลขดังเลขอั้นเนาะ นะครับมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับสำหรับรัฐบาลกับเลขอั้นเนาะ นะครับ <coughs> เพราะว่าเลขอย่างอื่นคือ เพราะว่าเลขอย่างอื่นมันแทบจะไม่มีคำว่าอั้นนะครับนะถ้าพูดคำว่าอั้นขึ้นมาก็น่าจะรัฐบาลอย่างเดียวแหละ นะครับโอเคนับ1 ถึง 5ครับนับ1นับ2นับถึง5ปิดแนวทางนะครับนับ2นับ3นับ4นับ5แคปได้แคปนะครับ